สวัสดีครับ รายการสุดสัปดาห์กับ VOA ภาคภาษาไทยมาพบกันเช่นเคยนะครับ เราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทย และมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ ประชุมใหญ่เดโมแครตแฮร์ริสผงาดเป็นแคนดิเดตประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ และทรัมป์นะครับเยือนชายแดนเม็กซิโกหวังโชว์ความแตกต่างด้านนโยบายคนเข้าเมืองกับเดโมแครตขณะที่ทูตรัสเซียประจำสหรัฐเผย ปูตินนั้นมีแผนตอบโต้การบุกของยูเครนเรามีรายละเอียดเรื่องนี้อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนเฟดนะครับประธานเฟดเจอโรมพาวเวลนั้นส่งสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องลดดอกเบี้ยนะฮะเรื่องนี้สำคัญ วงการเทคโนโลยี Apple เตรียมเปิดตัว iPhone ใหม่แล้ว ปฏิทินการเปิดตัวเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตาม และชาวแคลิฟอร์เนียเซ็งพัสดุชอบโดนขโมยบ่อยหาวิธีซ้อนแผนจนจับโจรได้ และเรื่องราวของหนุ่มมือเบานะครับต่อไพ่ทำสถิติสูงระดับ 54 ชั้นนะครับ 54 ชั้นของไพ่นะครับ ทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA วันนี้ครับ ครับก็ เป็นสุดสัปดาห์ที่เราจะให้ทุกคนรู้สึกสบายๆนะครับกับช่วงเวลาสุดสัปดาห์นี้เราก็เลยมีข่าวหลายข่าววันนี้ที่เป็นข่าวสนุกสนุกนะครับ
ครับ
แต่ว่าข่าวแรกนะฮะก็เป็นเรื่องของการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็จบลงในวันพฤหัสบดี หลายคนสงสัยนะคุณผู้ชมว่าบิยอนเซ่เนี่ยได้ข่าวลือมาว่าเธอจะแสดงวันปิดปรากฏว่าไม่ได้แสดงนะไม่ได้ขึ้นมาแสดงแต่ว่าก็ยังมีความกระหึ่มนะครับส่วนสาระของงานนะครับก็เป็นการยืนยันนะครับว่าคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐนั้นประกาศรับการเสนอชื่อเป็นตัวแทนของเดโมแครตอย่างเป็นทางการในการแข่งขันเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่การประชุมใหญ่ของพรรคเมื่อคืนวันพฤหัสบดีตามเวลาสหรัฐครับ
I accept your nomination to be President of the United States of America.
ครับเธอก็ใช้โอกาสนี้กล่าวถึงหัวข้อที่สำคัญอย่างเรื่องการผลักดันให้เกิดความตกลงหยุดยิงในกาซาและฉายภาพความแตกต่างระหว่างเธอและอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นคู่แข่งจากพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปลายปีนี้นะครับ
Because in the enduring struggle between democracy and tyranny, I know where I stand and I know where the United States belongs.
ครับแฮร์ริสกล่าวว่าในการต่อสู้ที่ยาวนานระหว่างประชาธิปไตยและเผด็จการ ดิฉันรู้ว่ากำลังยืนอยู่ตรงไหน และจุดยืนใดที่เป็นของสหรัฐนะครับ และกล่าวหาทรัมป์ด้วยว่ายอมก้มหัวให้กับผู้นำเผด็จการ นอกจากนั้นแล้วนะครับแฮร์ริสยังสื่อสารให้ประชาชนรับรู้ถึงเรื่องราวชีวิตของเธอ ที่ได้รับการดูแลจากคุณแม่นะครับ เชื้อสายอินเดียที่เธอกล่าวว่า เป็นผู้หญิงที่มีปัญญาเฉียบแหลม ผิวสีน้ำตาลสูง 5 ฟุต และพูดสำเนียงเดิม ยังติดสำเนียงเดิมอยู่นะครับ
My mother was a brilliant, 5-foot tall brown woman with an accent. And as the eldest child,
แฮร์ริสบอกนะครับว่าเธอสอนพวกเราไม่ให้พร่ำบ่นต่อความอายุติ
I saw how the world would sometimes treat her.
ธรรม แต่จง ลงมือทำเพื่อจัดการกับ มัน
But my mother never lost her cool.
เธอสอนเราว่าอย่าทำ อะไรครึ่งๆกลางๆ
She was tough,
และนั่นเป็นคำพูดคำต่อคำของเธอแฮ
courageous,
ร์ริสกล่าวนะครับ
trailblazer in the fight for women's health.
สุนทรพจน์ ของคามาลาแฮร์
And she taught Maya and me a lesson that Michelle mentioned the other night.
ริสนั้นเ ป็นการสรุป การประชุม ใหญ่ 4 วัน ของพรรคเดโมแครตที่นครชิคาโก
She taught us
ขณะที่เหลือเวลาอีก 11 สัปดาห์เท่านั้นก่อนวันเลือกตั้ง ในการแข่งขันที่คู่คี่สูสีอย่างมากกับทรัมป์วัย 78 ปีนะครับ แฮร์ริสวัย 59 ให้สัญญาว่าจะนำพาประเทศบนเส้นทางใหม่ข้างหน้าที่งานประชุมใหญ่ครั้งนี้ เพียงแค่เดือนกว่าๆหลังจากที่พันธมิตรทางการเมืองของประธานาธิบดีโจไบเดนวัย 81 ปี บีบให้เขาถอนตัวจากการเลือกตั้ง
And let me say, I know there are people of various political views watching tonight, and I want you to know, I promise to be a president for all Americans. You can always trust me.
ครับเธอกล่าวว่าประเทศของเราและการเลือกตั้งครั้งนี้มีโอกาสอันล้ำค่าที่กำลังผ่านมา เพื่อการเคลื่อนพ้นความขมขื่น การมองโลกในแง่ร้าย และสงครามการแบ่งขั้วความคิดในอดีต
Free and fair elections to the peaceful
โอกาสที่จะเดินสู่หนทาง ใหม่ไปข้างหน้า ไม่ใช่เพื่อ คนหรือของพรรคใดพรรคหนึ่ง
transfer of power.
หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่ในฐานะชาวอเมริกันทั้งหมด สำนักข่าว AP รายงานครับว่าคำแถลงของเธอมีพลังสำหรับแคนดิเดตอย่างแฮร์ริสที่การหาเสียงช่วงสั้นๆที่ผ่านมาไม่สามารถแสดงวิสัยทัศน์อย่างกระจ่าง
Aspiration. A president who leads
สำหรับประเทศ
and listens,
ทั้งยังต้องเผชิญกับการโจมตีเรื่องส่วนตัวจากทรัมป์ที่เขามักล้อเลียนเธอที่เป็นคนเชื้อสายเอเชียใต้และคนผิวดำ
who is realistic, and has common sense, and always.
ทรัมป์ยังบอกด้วยว่าแฮร์ริสดูอ่อนแอบนเวทีโลก ส่วนแฮร์ริสนั้นก็ใช้เวทีเมื่อคืนนี้ที่การประชุมใหญ่ของพรรคพูดถึงหลักการกว้างๆของนโยบายต่างๆ ทั้งประเด็นภายในและต่างประเทศนะครับ AP ระบุว่าในอีกหลายสัปดาห์จากนี้ เธออาจจะถูกกดดันให้นำเสนอรายละเอียดของนโยบายเหล่านั้น เป็นเวลาหลายวันนะครับที่เกิดการประท้วงจากผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ที่ผิดหวังที่ไม่ได้มีตัวแทนขึ้นพูดในการประชุมใหญ่ของเดโมแครต แฮร์ริสให้คำมั่นว่าจะทำให้อิสราเอลปลอดภัยนำตัวประกันออกมาจากกาซาสู่บ้านของพวกเขาและยุติสงครามในพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์ สำหรับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ผู้ซึ่งเคยบอกว่าจะตอบโต้คำแถลงของแฮร์ริสแบบสดๆเขาก็ได้โพสต์ข้อความลงแพลตฟอร์ม Truth Social ขณะที่เธอกล่าวสุนทรพจน์ เช่น ทรัมป์กล่าว ว่า
All they had to do is put it up.
เธอยืนหยัดเพื่อความไร้
Could have had it completed in 3 weeks, but
ความสามารถและความ อ่อนแอประเทศของเรา
she said, let's have open borders.
ถูกหัวเราะเยาะไปทั่วโลก
Now she said,
และยังมีอีก
she came out and she said last night,
ข้อความหนึ่ง ที่เขียนว่าเธอ นั้น
oh, we have to have a border.
จะไม่ได้รับ การนับถือ
Her whole life is about open borders.
จากผู้นำเผด็จการของ โลก
And if they win,
แฮร์ริสนั้นสามารถระดมทุนได้ 500 ล้านดอลลาร์ภายใน 1 เดือน ซึ่งถือว่าสูงเป็นสถิติใหม่ เธอยังสามารถสร้างคะแนนนิยมตีตื้นให้กับเดโมแครตในการแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในการสำรวจของหลายโพลนะครับ การรวบรวมผลโพลของประชาชนโดยเว็บไซต์ 538 ชี้เห็นว่าเธอมีคะแนนนิยมแซงหน้าทรัมป์โดยรวม 46.6% ต่อ 43.8% นะครับ แฮร์ริสกล่าวที่งานประชุมใหญ่ของเดโมแครตว่ามีหลากหลายความเห็นทางการเมืองที่เธอดูเธออยู่ แต่ได้ยืนยันว่าจะทำงานเพื่อชาวอเมริกันทุกคนครับ
Our nation with this election has a precious, fleeting opportunity to move past the bitterness, cynicism, and
ครับแฮร์ริสบอกว่าคุณเชื่อดิฉันได้เลยว่าจะคิดถึงประเทศเหนือพรรคและตัวดิฉันเอง และจะยึดถือหลักการพื้นฐานอันศักดิ์สิทธิ์ของอเมริกา ตั้งแต่หลักนิติธรรม การเลือกตั้งที่เปิดกว้างและเสรี ไปจนถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติครับ
ครับและเมื่อทั้งสองพรรคนั้นมีแคนดิเดตท้าชิงตำแหน่งผู้นำสูงสุดอย่างเป็นทางการและในหลังจากนี้ความเคลื่อนไหวต่างๆก็คงจะมีเยอะขึ้นและก็น่าสนใจใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ปัจจัยหนึ่งที่นักวิเคราะห์ทางการเมืองเขาดูก็คือว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรัฐที่เรียกว่ารัฐสมรภูมิหรือว่า Battleground State หรือว่า Swing State นะครับซึ่งในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ไปเยือนหนึ่งในรัฐ
อืม
Swing State ก็คือรัฐแอริโซนานะครับเพื่อชี้ให้เห็นว่ากำแพงป้องกันคนเข้าเมืองจากชายแดนฝั่งเม็กซิโกนั้นมีความแตกต่างจากนโยบายป้องกันคนเข้าเมืองของคามาลาแฮร์ริสอย่างไรครับทรัมป์เดินทางไปยังกำแพงเหล็กนะครับที่เป็นบริเวณจุดแดนต่อแดนที่เมืองเซียร่าวิสตาพร้อมกับประธานสหภาพเจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดน
ครับ
All they had to do is put it up.
และเหล่าแม่ที่สูญเสีย คนที่รักนะครับจากผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้
Could have had it completed in 3 weeks, but
อพยพ
she said, let's have open borders.
เพื่อสื่อสารแนวทางควบคุมคนข้ามแดน
Now she said,
แบบเข้มข้น
she came out and she said last night,
ภายใต้ สโลแกนของเขาที่ ใช้คำว่า Make America Safe Again
oh, we have to have a border. Her whole life is about open borders.
หรือแปลได้ ว่าทำให้
And if they win,
อเมริกาปลอดภัยอีกครั้งครับ
there's no border. We'll have 100 million people
ด้านพอลเปเรสประธานสหภาพเจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดนก็กล่าวตรงที่จุดข้ามแดนนะครับว่าด้านขวาของผมคือสิ่งที่เรียกว่ากำแพงทรัมป์และกล่าวต่อไปว่าที่ด้านซ้ายเรามีสิ่งที่เรียกว่ากำแพงคามาลามันตั้งอยู่ตรงนั้นเฉยๆและไม่ได้ทำอะไร
Slash border czar. She was the border czar. All of a sudden,
ในเรื่องเกี่ยวกับการ
she's not. I don't want to get you in trouble.
สร้างกำแพงนะครับรัฐบาล ของประธานาธิบดีโจไบ
She's the border czar.
เดนไม่ได้ตอบ
All of a sudden, she's saying, I'm not the border czar.
รับคำขอของผู้สื่อข่าว
You know what she says?
AP
That
เพื่อขอความเห็นในทันที
there's never been a border in the whole world
ครับ ทั้งนี้การเยือนรัฐแอริโซนาของทรัมป์ถือเป็นครั้งที่
Border
4 ใน ทริปการเดิน
with all those millions and millions of criminals coming through.
ทาง ตามรัฐสมรภูมิในช่วงสัปดาห์นี้ครับคุณรัฐพลทั้งนี้เพื่อพยายามดึงความ
Many of them are criminals, hardened criminals.
สนใจของผู้คนออกจากงานประชุมใหญ่พรรคเดโมแครต
They make our criminals look babies.
ที่รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสได้รับตำแหน่งแคนดิเดตประธานาธิบดีของพรรคอย่างเป็นทางการครับ
The choice is simple.
อีกกลุ่มนะครับที่เดินทางไปที่ชายแดนพร้อมกับทรัมป์ก็คืออย่างที่ผมกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้คือแม่ของลูกๆนะครับที่ถูกฆาตกรรมในช่วงรัฐบาลไบเดนในคดีที่มีผู้ต้องสงสัยเป็นผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งทรัมป์นั้นใช้ประเด็นนี้มา โจมตีนโยบายตรวจคนเข้า
Built much more than I was anticipating to build.
เมืองของไบเดนอยู่บ่อยครั้งแม้ว่าผลการศึกษาหลายชิ้นนั้นจะพบนะครับว่าจำนวนผู้ถูกจับกุมในข้อหาความรุนแรงข้อหายาเสพติดหรือว่าคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นเป็นชาวอเมริกันมากกว่าผู้อพยพเข้าเมืองผิดกฎหมายครับ โดยการเยือนชายแดนของทรัมป์นั้นมีขึ้น1 วันหลังการหาเสียงในพื้นที่กลางแจ้งในรัฐแอริโซนาครับซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกหลังเหตุการณ์การถูกลอบสังหารเมื่อเดือนที่แล้วโดยทรัมป์นั้นได้รับการอารักขาจากพลซุ่มยิงครับที่สังเกตการจากที่สูงและหันปลายกระบอกปืนไปยังฝั่งประเทศเม็กซิโกครับ
I just really, really, really want everybody.
แต่ทั้งนี้ครับที่ฝั่งเม็กซิโกเองเนี่ยก็มีกองกำลังฝ่ายความมั่นคงมาประจำการในพื้นที่เช่นกันนะครับรวมถึงกำลังพลจำนวนหนึ่งที่มีปืนไรเฟิลและอุปกรณ์อาวุธทางยุทธวิธีครับ และอีกจำนวนหนึ่งก็คือสวมใส่เครื่องแบบของตำรวจที่มาประจำการบริเวณ
All they had to do is put it up.
ชายแดนด้วยครับ
What Biden and Kamala have done to the families here with me and so many others, thousands and thousands of others, not only killed, also really badly hurt,
ทรัมป์กล่าวครับ ว่าสิ่งที่ไบเดนและคามาลากระทำกับครอบครัวที่ อยู่ตรงนี้กับผม
to a point where they'll never leave.
และอีกหลายพันครอบครัวไม่ใช่เพียงแค่สังหารแต่รวมถึงการทำให้เจ็บปวดอย่างสาหัสถึงจุดที่พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติอีกครั้งนั่นถือเป็นเรื่องน่าอับอายและชั่วร้าย อีกด้านหนึ่งนะครับผู้แทนในสังกัดพรรคเดโมแครตก็ใช้วิธีประชุมใหญ่ของพรรคนะครับเพื่อสื่อสารว่าผู้นำจากพรรคตนคือทางออกสำหรับปัญหาชายแดนหนึ่งในนั้นคือเวโรนิกา เอสโกบาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากเมืองเอลปาโซรัฐเท็กซัสที่มีชายแดนติดกับเม็กซิโกเธอกล่าวว่าทรัมป์นั้นไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องชายแดนและระบุด้วยว่าทรัมป์และพวกตัวปลอมจากพรรครีพับลิกันนั้นมองเรื่องชายแดนและคนเข้าเมืองเป็นโอกาสทางการเมืองเพื่อฉกฉวยประโยชน์แทนที่จะแก้ไขปัญหา อีกด้านนะครับวุฒิสมาชิกคริสเมอร์ฟี่จากพรรคเดโมแครตก็กล่าวนะครับหลังเปิดวิดีโอที่แสดงการคัดค้านของฝ่ายริพับลิกันต่อข้อเสนอแก้ปัญหาชายแดนที่เกิดขึ้นในปีนี้โดยกล่าวว่าหากไม่ใช่เพราะว่าทรัมป์ข้อเสนอดังกล่าวจะได้รับเสียงสนับสนุนในสภาอย่างเป็นเอกฉันท์ครับ และต่อคำถามเรื่องดีลชายแดนดังกล่าวนะครับทรัมป์บอกว่าข้อเสนอนั้นเป็นข้อเสนอที่อ่อนแอและไร้ประสิทธิภาพครับ
ครับและท่านที่ผู้ติดตามเราบน live stream นะของ VOA Thai ทั้ง
ครับ
เว็บไซต์ voathai.com YouTube แล้วก็ Facebook คงจะได้เห็นภาพ กำแพงที่ว่านี้นะว่ายาวแค่ไหนแล้วก็เหล็กเนี่ยลักษณะเป็นอย่างไรเอาล่ะก่อนที่เราจะ
ครับ
หยุดพูดเรื่องการเมืองโลกก็ยังมีข่าวการเมืองโลกอยู่นะเป็นข่าวจากรัสเซียใช่ไหมคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ ครับ ใช่ครับเป็นข่าวจากทูตรัสเซียประจำสหรัฐครับคุณรัตพล
ครับ
ที่ออกมาพูดว่าวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำสูงสุดของรัสเซียนั้นจัดทำแนวทางการตอบโต้การโจมตีของยูเครนในแคว้นเคิร์สแล้วครับ เรื่องนี้นะครับสื่อแทสของทางการรัสเซียรายงานในวันพฤหัสบดีโดยอ้างอิงคำพูดของอนาโตลีแอนโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐครับที่กล่าวว่าผมบอกกับคุณด้วยความจริงใจว่าประธานาธิบดีปูตินได้ตัดสินใจแล้วและกล่าวด้วยว่าผมมีความเชื่อมั่นอย่างแน่แท้ว่าทุกคนจะถูกลงทัณฑ์อย่างหนักสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในแคว้นเคิร์ส ความเห็นของทูตรัสเซียประจำสหรัฐนั้นไม่ได้ลงรายละเอียดของแผนการนะครับและมีขึ้นหลังหัวหน้ารัฐบาลเครมลินจัดประชุมในวันพฤหัสบดีกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงผู้ว่าการแคว้นชายแดนท่ามกลางการบุกสายฟ้าแลบของยูเครนที่ดำเนินมาแล้วมากกว่า2สัปดาห์ครับ แอนโตนอฟที่ดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐมาตั้งแต่ปี 2017 แสดงความกังวลผ่านสื่อ IRA ของรัสเซียครับว่าณเวลาหนึ่งสหรัฐน่าจะปลดข้อจำกัดในการใช้อาวุธที่ส่งไปช่วยยูเครน แอนโตนอฟกล่าวว่ารัฐบาลกรุงวอชิงตันชุดนี้ทำตัวเหมือนคนที่ยื่นมือออกมาข้างหนึ่งแต่ว่าอีกข้างหนึ่งกำมีดอยู่ด้านหลังและระบุว่าความเห็นจากรัฐบาลสหรัฐก่อนหน้านี้ที่ไม่อนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธสหรัฐโจมตีเข้าไปในแผ่นดินรัสเซียนั้นคือการยั่วยุครับ เขากล่าวด้วยว่า พวกเขากำลังเตรียมความพร้อมในการตัดสินใจณจุดหนึ่งเพื่อปลดข้อจำกัดทั้งหมดที่มีในแบบที่ไม่ได้คิดอะไรมาก และนับตั้งแต่ปี 2022 ครับสหรัฐให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนเป็นมูลค่ามากกว่า 55,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ยังคงมีข้อจำกัดให้ใช้ได้เพียงในแผ่นดินยูเครนและใช้ในการยิงตอบโต้ข้ามแดนเพื่อป้องกันตัวทางรัฐบาลกรุงเคียฟก็ก่อนหน้านี้ออกมากล่าวว่าได้ใช้อาวุธที่ผลิตในสหรัฐในปฏิบัติการที่แคว้นเคิร์สนะครับซึ่งอาวุธเหล่านั้นรวมถึงจรวดร่อนไฮมาสด้วยครับ ทางรัฐบาลกรุงวอชิงตันยังไม่ได้ให้ความเห็นโดยตรงต่อเรื่องการใช้อาวุธของตนในแคว้นเคิร์สแต่กล่าวว่านโยบายของสหรัฐยังไม่เปลี่ยนแปลงและมองว่ายูเครนกำลังปกป้องตนเองจากการรุกรานของรัสเซียครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวความขัดแย้งของโลกที่ ในขณะที่เมื่อวันที่สัปดาห์ที่ 7 สิงหาคมเนี่ยเรามีข่าวใหญ่จากศาลรัฐธรรมนูญไทยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ข่าวใหญ่ของรัสเซียและยูเครนที่เราอาจจะพลาดไปคือการรุกแบบไม่ได้ตั้งตัวของยูเครนเข้าฝั่ง รัสเซียจนมาถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เรารายงานนะตอนนี้ก็ทราบจากคุณเยี่ยมยุทธแล้วว่า เหมือนทางประธานาธิบดีปูตินนี่ก็เตรียมแผนที่จะตอบโต้เช่นกันนะครับเอาละครับพักสักครู่เดียวครับเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ครับ ครับวันนี้นะครับเมื่อตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดทำการนะครับ ปิดเขียวต้อนรับเสื้อของผมเลยนะฮะวันนี้ <laughs> ดาวโจนส์นั้นปิดบวก 462.30 จุดนะมาอยู่ที่ 41,175.08 นะฮะ S&P บวก 63.97 อยู่ที่ 5,634.61 NASDAQ ทะยานขึ้น 258.44 นะครับปิดที่ 17,877.79 ทองคำเพิ่มขึ้น 1.27% มาอยู่ที่ 2,548 ดอลลาร์กับอีก 70 เซนต์ต่อออนซ์และอัตราแลกเปลี่ยนคุณเยี่ยมยุทธตอนนี้
ครับ
33 บาทกับอีก 95 สตางค์แล้วนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังเห็น
อืม
34 ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ 35 ก่อนหน้านั้นถัดไปเคยเห็นถึง 38 ก็มีนะครับตอนนี้บาทแข็งนะครับ หุ้นบวกเพราะอะไรเรามาสืบกันนะครับก็ มีสัญญาณไฟเขียวเรื่องลดดอกเบี้ยแต่ว่าไม่ได้มาจากแถวเทเวศนะฮะ <laughs> คือมาจากการประชุมของเฟดในรัฐไวโอมิงคุณผู้ชมเจอโรม พาวเวลนะครับประธานระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นกล่าววันศุกร์ว่าหน่วยงานของเขานั้นเตรียมพร้อมที่จะลดอัตราดอกเบี้ยจากปัจจุบันที่อยู่ระดับสูงสุดในรอบ 23 ปีนะครับ ท่าทีของพาว
The time has come for policy to adjust.
เวลเกิดขึ้นเมื่อความพยายามของเฟดในการลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จนะครับขณะที่เริ่มเห็นสัญญาณการจ้างงานที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับพาวเวลก็ไม่ได้ให้รายละเอียดนะว่าจะลดดอกเบี้ยเมื่อใดและในระดับใดแต่ว่าเฟดนั้นถูกคาดหมายอย่างกว้างขวางนะครับว่าน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยที่ 0.25% ที่การ ประชุมเดือนกันยายนนี้นะครับ
We do not seek or welcome further cooling of labor.
เขากล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องปรับนโยบายและเป็นคำกล่าวที่การประชุมประจำปีทางเศรษฐกิจของเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮลรัฐไวโอมิงนะครับ เขาบอกนะครับว่าทิศทางของการปรับนั้นชัดเจนดีและจังหวะรวมทั้งระดับของการลดดอกเบี้ยนั้นจะช่วยกำหนดตัวเลขที่จะออกมารวมทั้งภาพรวมที่กำลังเปลี่ยนไปและดุลยภาพของความเสี่ยงนะทางพาวเวลนั้นบอกว่ามั่นใจมากขึ้นที่ว่าเงินเฟ้ออยู่บนเส้นทางที่ต่อเนื่องที่จะกลับมาอยู่ที่ 2% ตามเป้าของเฟดนะครับ อ้างอิงตัวเลขที่เฟดมักใช้เป็นเกณฑ์นะฮะอัตราเงินเฟ้อปรับตัวลดลงเมื่อเดือนที่แล้วนะมาอยู่ที่ 2.5% ห่างจากจุดพีคก่อนหน้านี้พุ่งไป 7.1% เมื่อ 2 ปีก่อนครับคุณเยี่ยมยุทธ อีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวจากวงการเทคโนโลยีคุณผู้ชม หลายคนอาจจะรอคอยนะครับ อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กก็รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวนะครับว่า Apple นั้นวางแผนที่จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ และผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น Smart Watch แล้วก็ AirPods ในวันที่ 10 กันยายนนะครับคุณผู้ชม
อีกไม่นานแล้วครับ
แม้ว่าจะยังไม่ได้มีการประกาศวันเวลาแน่ชัด แต่ว่าบริษัทนั้นได้เตรียมเพื่อที่จะจัดงานในวันนั้น ซึ่งตรงกับวันอังคารตามข้อมูลของแหล่งข่าวของบลูมเบิร์กที่ไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ข่าวระบุด้วยว่าการเปิดตัว iPhone นั้นจะตามมาด้วยการวางจำหน่ายวันที่ 20 กันยายนคือ 10 วันก่อนแนะนำสินค้านะครับ เป็นไปตามรูปแบบการตลาด แล้วก็การวางจำหน่ายสินค้าที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ตัวแทนของ Apple ที่เมืองคิวเปอร์ติโนรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นในเรื่องนี้ และการเปิดตัว iPhone ใหม่นั้นจะมีความสำคัญต่อ Apple ด้วยคุณผู้ชม เพราะว่า Apple นั้นมียอดขายในช่วงหลายไตรมาสที่ผ่านมาไม่ค่อยหวือหวามากนักนะฮะในผลิตภัณฑ์สมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่นๆ ที่เขาเรียกว่า wearable devices หรือว่าที่เอามาสวมใส่ได้นั่นเองนะครับ หาก Apple เปิดตัว iPhone 16 จริงในเดือนกันยายน รายได้ที่เข้ามานั้นก็จะเริ่มเห็นในไตรมาสที่ 4 ตามปีงบประมาณของบริษัท ซึ่ง Apple คาดว่ายอดขายในช่วงดังกล่าวนั้นจะเติบโต 15% จากปีที่แล้ว อย่างไรก็ตาม รายได้จะเข้ามาหนักๆเลยก็คือไตรมาสถัดไป ซึ่งก็คือ 3 เดือนสุดท้ายของปีซึ่งก็เป็นเทศกาลช้อปปิ้งนะครับ โดยนักวิเคราะห์บอกว่าช่วงนั้นเนี่ย Apple น่าจะมียอดขายรวมเพิ่มขึ้น
It uses a machine learning algorithm to detect the unique signature of tiny movements and changes in blood flow when your hand and fingers perform a double tap.
7% เป็น 128,000 ล้านดอลลาร์นะครับ ในช่วง 3 เดือน สุดท้ายของปี นั่นเองนะครับ เป็นที่คาดหมายนะว่า iPhone 16 จะมีลูกเล่นใหม่ๆ คุณเยี่ยมยุทธ
อืม
เช่นนะครับเขาบอกว่ากล้องเนี่ยน่าจะมีปุ่มสำหรับการถ่ายเฉพาะ แล้วก็รุ่นโปรนั้นก็คือจะมีหน้าจอที่ใหญ่กว่า และ Apple นั้นน่าจะแนะนำให้คนรู้จักเครื่องมือปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ที่ชื่อ Apple Intelligence ด้วยนะครับในการเปิดตัว iPhone 16 ครั้งนี้ อย่างไรก็ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะฮะชอบที่จะใส่
ครับ
AirPods นะเขาบอกว่ารุ่นกลางแล้วก็รุ่นที่ราคาต่ำสุดเนี่ยก็จะมีการอัปเดต แล้วรวมทั้งอาจจะเป็นครั้งแรกด้วยนะที่รุ่นที่ราคาไม่ได้แพงสูงสุดเนี่ยมีเทคโนโลยีที่จะกันเสียงรบกวนด้วยครับยังไงก็ต้องติดตามนะครับว่าวันที่
อืม
10 กันยายนนี้จะมีการเปิดตัว iPhone 16 จริงหรือไม่ครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับเปิดตัวสินค้าลักษณะอย่างนี้ที่ไรก็เป็นที่จับตามองของผู้ใช้ทั่วโลกเลยนะครับข่าวต่อไปครับคุณรัฐพลยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Apple อยู่ครับแต่ไม่ใช่การเปิดตัวสินค้าครับเป็นเรื่องราวของการใช้เทคโนโลยีของอุปกรณ์
ครับ
Apple ในการตามจับหัวขโมยในรัฐแคลิฟอร์เนียครับ เรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นมาจากปากคำของผู้รักษากฎหมายของเขตปกครองลอสอาลามอสครับที่เล่าว่าเจ้าทุกคนดังกล่าวนะครับที่เป็นผู้หญิงจากรัฐแคลิฟอร์เนียนั้นรู้สึกเซ็งนะครับอิดหนาระอาใจจากการที่ของในตู้ไปรษณีย์ของเธอในที่ทำการไปรษณีย์เนี่ย
ครับ
หายอยู่บ่อยครั้งครับก็คือถูกขโมยไปเรื่อยๆก็เลยครุ่นคิดหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ครับจนได้ไอเดียว่าเดี๋ยวลองเปิดใช้งานสิ่งที่เรียกว่า Apple AirTag นะครับหรือที่รู้จักเรียกกันทั่วไปว่า AirTag นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้บอกพิกัดครับราคา 29 ดอลลาร์เธอก็เปิดใช้งานแล้วก็ส่งไปที่ตู้ไปรษณีย์ของเธอนะครับ
คือตัว AirTag เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเหรียญแล้วถ้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะบอกได้ว่าไอ้เจ้าเหรียญเนี้ยที่เป็น AirTag เนี่ยอยู่ที่ไหนถ้าเอาสิ่งนี้ไปใส่ในกระเป๋านะเราก็จะรู้ว่าการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยอยู่ที่พิกัดไหนแล้วนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับที่นี่เขาก็จะใช้กับสิ่งที่บางทีลืมว่าเอาวางไว้ตรงไหนบ่อยๆพวกกุญแจกระเป๋าเงินไม่รู้รีโมททีวีเข้าข่ายหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้ส่ง Apple AirTag ไปที่ตู้ไปรษณีย์ของเธอแล้วก็เหมือนจะเป็นไปตามแผนครับ
ครับ
พอส่งไปของก็หายครับทีนี้เธอก็เลยแจ้งให้ผู้รักษากฎหมายเนี่ยช่วยติดตามพิกัดของ AirTag ให้หน่อยทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแกะรอย location ของ AirTag นะครับ แล้วก็ทำให้นำไปสู่การจับกุมหญิงอายุ 27 ปีและชายอายุ 37 ปีที่เมืองซานตามาเรียครับเมืองซานตามาเรียเนี่ยห่างจากที่ทำการไปรษณีย์ที่ของหายเนี่ยราว 16 ไมล์หรือว่า 26 กิโลเมตรเลยนะครับก็คือมาขโมยไกลอยู่เหมือนกันนะครับและนอกจากนั้นครับพอตรวจจับกุมแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังพบจดหมายที่ใส่
ครับ
AirTag อันดังกล่าวครับรวมถึงสิ่งของอื่นๆที่เชื่อว่าคู่ชายหญิงคู่นี้แอบขโมยมาจากคนอื่นด้วยครับ โดยผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนนั้นถูกส่งไปจำคุกครับในข้อหาหลายข้อหาทีเดียวเชียวครับรวมถึงการก่ออาชญากรรมและก็ปลอมแปลงตัวตนและปลอมแปลงบัตรเครดิตด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับหลังปฏิบัติการซ้อนแผนด้วยเทคโนโลยีครั้งนี้จบลงนะครับเจ้าหน้าที่ของเมืองก็ชื่นชมเจ้าทุกข์นะครับที่ตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าจัดการกับผู้ต้องสงสัยนะครับแทนที่ว่ารู้แล้วว่าหายเนี่ย location อยู่ตรงไหนจะไปเข้าหาหัวขโมยด้วยตัวเองซึ่งก็อาจจะมีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ตามมาอีกเยอะเลยครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าคมเฉือนคมนะครับสามารถที่จะตามมิจฉาชีพได้นะครับด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็ผมคิดว่าก็ต้องพยายามพอสมควรเลยแหละที่จะวางแผนนี้แล้วก็
<laughs> ครับ ใช่
ปรากฏว่าก็สำเร็จนะฮะ
ครับ
เอาล่ะเรื่องสุดท้ายนะฮะเป็นเรื่องของคนมือเบาคุณผู้ชม คือการเอาไพ่มาเรียง ในระดับความสูงนะไม่ใช่แจกไพ่
<laughs> อันนั้นก็มือเบาเหมือนกัน
มือเบาแล้วก็อันเนี้ยคือคนที่มีความถนัดในการนำไพ่ขึ้นมาต่อกันที่เขาเรียกว่า House of Cards เนี่ย
ครับ
เขามีมืออาชีพด้านนี้โดยเฉพาะนะฮะถ้าดูภาพจาก live stream ของเราจะเห็นภาพออกเลยว่าเขาเนี่ยทำอย่างไรแล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นการตั้งไพ่ที่ไม่ได้ใช้กาวหรือว่าเทปกาวอะไรใดๆเลยนะครับ
นำไพ่มาเรียงกันเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ล่าสุดนะฮะวงการต่อไพ่สูงผมเรียกแบบนี้ละกัน โดยไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆ เช่นเทปกาวเนี่ยได้แชมป์คนใหม่แล้วนะครับ ชื่อคุณไบรอันเบิร์กหลังจากที่เขานำไพ่มาวางจนได้ความสูงถึง 54 ชั้น แต่ไม่ได้หมายถึงตึกสูง 54 ชั้นนะ ตัวความสูงของไพ่เนี่ยพูดง่ายๆว่า 54 ใบเรียงสูงขึ้นไปแนวตั้งนะครับความสำเร็จของเบิร์กครั้งนี้ใช้เวลาหลายชั่วโมงทีเดียวนะครับ คือใช้เวลา 8 ชั่วโมงนะแล้วก็ทำลายสถิติเดิมที่อยู่ที่ 50 ชั้น แห่งการจัดอันดับของ Guinness World Record นั่นเองนะครับ เมื่อเขาสร้าง House of Cards ที่อาจจะเรียกได้ว่าป้อมปราการไพ่สำเร็จนะครับ เบิร์กก็นำโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Honor Magic V3 น้ำหนักราวๆ 2 ขีดกว่าๆหรือว่า 226 กรัมนั้นวางอยู่บนยอดสูงสุดครับผู้ชม
Honor has challenged me to build a record-breaking house of cards and set their new Magic V3 phone on the top, which is going to take a little magic of my own.
เบิร์กกล่าวนะว่าบริษัท Honor นั้นท้าให้ผมทำลายสถิติสร้าง House of Cards และวางโทรศัพท์ Magic 3 3 รุ่นใหม่ไว้บนสุด เพื่อที่จะทำเป็นเวทมนต์มหัศจรรย์ของผมเองครับ
At 50 levels. I can confirm after verification that your house stands at 54 levels. So on behalf of Guinness World Records, I'd like to congratulate you
นี่ฮะเสียงของ กรรมการนะครับ คุณโทมัสแบรดฟ อร์ดเป็นกรรมการ
on being officially amazing.
จาก Guinness World Record
Congratulations.
แสดง ความยินดีต่อเบิร์กนะว่าวันนี้
Thank you.
คุณได้พยายามทำสถิติสร้าง
Thank you very much.
House of Cards ภายใน 8 ชั่วโมง สถิติอยู่ที่ 50 ชั้น และผมขอยืนยันว่าคุณนั้นสร้างได้ 54 ชั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าขอแสดงความยินดี ต่อความเป็นสุดยอดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ของคุณนะครับ ก็ถือว่าสูง คิดว่าห้องห้องนี้ที่เขาจัดเนี่ยเป็นห้องที่เพดานสูงเป็นพิเศษด้วยนะ ถ้าเห็นภาพเนี่ยจะเหมือนกับคนเนี่ยต่อตัว 2 คนอยู่เหนือกันนะ แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์ น่าจะเป็นแผนการตลาดด้วยไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นการท้าทายของบริษัทสมาร์ทโฟนนะครับ ทั้งนี้นะครับ คุณเบิร์กเนี่ยก็ไม่ใช่คนหน้าใหม่ในวงการต่อไพ่สูงคุณยมยุทธ
ครับ
เรียกว่าคร่ำหวอดหรือว่าเป็นเซียนเลยก็ว่าได้นะ เป็นเจ้าของแชมป์4รายการนะ จากการฝีมืองานสร้าง House of Cards หรือว่าป้อมปราการจากไพ่ของ Guinness World Record แล้วเขามีหลายประเภทด้วยนะ มีประเภทสร้างใช้เวลา 12 ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงก็มีนะครับ ความพยายามครั้งล่าสุดของเบิร์กที่เป็นข่าวใหญ่ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองซานตาเฟ่รัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม แล้วก็มีการถ่ายทอดผ่านระบบสตรีมมิ่งในวันที่ 23 สิงหาคมนั่นเองครับคุณผู้ชม
หากใครได้ดูถ่ายทอดสดนี่น่าจะกลั้นใจตามกันนะครับเวลาที่เรียงไพ่ขึ้นไปแต่ละชั้น
ครับเหมือนเดี๋ยวนี้จริงๆ เราก็เห็นแบบนี้บ่อยนะตามพวกสื่อสังคมออนไลน์ การเรียงโดมิโนอะไรเงี้ยก็ดูเพลินเรียกได้ว่าเป็น
ครับ
Death Scroll นะ ยิ่งดูก็ยิ่งติดนะเอาละครับ ทั้งหมดก็เป็น ข่าวสารแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจจากหลายส่วนของโลกนะนำมาฝากกันแน่นอนว่าถ้าการเมืองไทยมีพัฒนาการอะไรนะ VOA Thai ก็เช่นเคยจะนำ บทความเทศมองไทยแล้วก็การวิเคราะห์ต่างๆมานำเสนอนะครับครับแล้ววันนี้เราสองคนนะต้องลาไปก่อนครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย ขอบคุณนะครับที่ให้ VOA Thai เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามข่าวสารสาระและเกร็ดความรู้ของคุณ จากรายการต่างๆที่เรามุ่งมั่นนำเสนอ เพื่อความเที่ยงตรง ทันเหตุการณ์ และมีประโยชน์ในทุกๆวัน